สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนวังไพรนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ให้น้ำต้นไม้ในสวนนะครับ เป็นสวนผลไม้ครับเนี่ยเปิดสปริงเกอร์นะครับ เปิดสปริงเกอร์ให้น้ำในสวน ซึ่งโซนตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยฮะกล้วยตรงนี้จะปลูกขึ้นมาใหม่ครับสวนจะปลูกขึ้นมาใหม่ แต่ก็ได้เริ่มได้ผลผลิตแล้วล่ะครับ ที่นี่ก็จะมีทุเรียน มีมังคุดนะฮะมีขนุน มีมะไฟ แล้วก็ผักที่เยอะสุดก็คือผักกูดนะครับ เป็นป่าเลยครับ เยอะมากเลยนะฮะ ผักกูดงามมากผักกูดใบชะพลูนะครับ เยอะมากนะ งานก็ช่วยกับอาธงไทยเนี่ยครับสองคนดูแลครับ ผมก็ตัดหญ้านะฮะตอนนี้ตัดเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านี้ก็คงตัดใหม่นะครับมันเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังยังไม่รกเท่าไหร่นะครับ ให้ดูบรรยากาศครับให้น้ำครับ น้ำเนี่ยช่วงนี้มันเป็นหน้า หน้าหนาวอยู่ฮะมันก็จะชุ่มชื้นอยู่ก็ไม่แห้งแล้งเท่าไหร่แล้วก็จะสองวันจะเราจะเปิดทีหนึ่งเปิดทีหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วครับเพราะพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ไร่นะครับ อ่ากล้วยครับอันนี้กล้วยนะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ก็ ค่ำแล้วครับบ่ายสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วล่ะครับ ก็จะเสร็จแล้วให้น้ำก็จะเสร็จแล้วนะครับ ให้มาตั้งแต่เที่ยงนะครับเที่ยงกว่าๆนะครับ วันนี้ผมเป็น อ่าเป็นคนดูแลนะครับเพราะอาสมยศแกก็มีงาน อ่าวิ่งงานนู่นน่ะไปในวัดนู่นแหละครับงาน ช่วยญาติธรรมอะไรก็มีงานช่วยคนนู้นคนนี้มั่งอะไรประมาณเนี้ยพอดีผมก็อยู่ดูแลเองวันเนี้ยฮะเปิดเองดูแลเองการปิดเปิดน้ำให้น้ำนะครับ ก็เรียนรู้จากอาสมยศนั่นแหละครับ ผมก็เพิ่งมาช่วยได้สองปีเนี่ยครับ อาสมยศแกก็เป็นคนเก่าแก่ที่นี่นะครับผมก็เพิ่งมาช่วยงานที่นี่สองปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็รู้งานหมดแล้วล่ะครับก็รู้จักวิธีปิดเปิดน้ำอะไรไงเปิดรู้หมดแล้ว อันนี้ก็ดูแลเองนะครับเนี่ยครับบรรยากาศครับบรรยากาศ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็จะจบงานวันนี้แล้วนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน เนี่ยครับ ครับกล้วยตอนนี้ก็เริ่มจะได้ผลแล้วครับที่ปลูกใหม่นี่เนี่ยครับสปริงเกอร์ เราก็จะให้น้ำอย่างนี้นะครับตรงตรงเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องมอเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกบุ่งนะครับน้ำเป็นจะแม่น้ำมูลจะจะมาตรงจะล้นมาจากแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็จะล้นมาตรงนี้ เวลาน้ำขึ้นมากๆท่วมมันก็จะถึงตรงนี้แหละท่วมท่วมตรงนี้แหละครับขึ้นมาถึงตรงนี้เลยตอนนี้น้ำลดแล้วชาวบ้านก็หาปูหาปลาว่าไปตามวิถีชีวิตของอ่า ชาวบ้านนะครับประมาณนี้ครับเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงนะครับ ครับประมาณนี้แหละครับนะครับสวัสดีครับ น้อยลำน้ำมูลหรือน้อยภูเพชรธรรมครับเจริญธรรมครับ